สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านคลิปนี้นวัตจัดไปจะพาทุกท่านไปย้อนยุค ชมความงามของบ้านโบราณของชาวอีสานซึ่งเป็นบ้านพักของซิสเตอร์บุญลาศรีตั้งอยู่ที่วัดสองคอนตำบลโป่งขามอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารไปติดตามรับชมได้เลยครับ ลักษณะของบ้านชาวอีสานสมัยโบราณนั้นนะครับตัวบ้านจะยกสูงใต้ถุนบ้านจะโล่ง ภาษาอีสานเรียกใต้ถุนบ้านว่าใต้ลาง ข้อดีของใต้ถุนบ้านยกสูงก็คือ ป้องกันน้ำท่วม แล้วอากาศก็จะเย็นสบายเหมาะสำหรับพักผ่อนในเวลากลางวัน บันไดบ้านจะมีอยู่สองอัน อันแรกจะอยู่หน้าบ้านซึ่งใช้เป็นบันไดหลัก มีราวบันไดทั้งสองข้าง เมื่อขึ้นไปบนบ้านก็จะมีระเบียงบ้านทอดยาวไปถึงหลังบ้านไว้นั่งพักผ่อน ส่วนบันไดอีกอันหนึ่งจะเป็นบันไดเล็กๆทำไว้ทาง ชานที่ยื่นออกนอกตัวบ้าน ซึ่งภาษาอีสานเรียกว่านอกซาน ใต้ถุนบ้านยกสูงและโล่งนั้นนอกจากจะเหมาะสำหรับการพักผ่อน และยังใช้ประโยชน์ในการตั้ง ที่ทอผ้าหรือที่เราเรียกว่ากี่หรือหูก ซึ่งเป็นเครื่องมือสำหรับใช้ในการทอผ้า ส่วนภาพนี้ก็เป็นประตูบ้านที่เข้าไปภายในตัวบ้านนะครับ ส่วนภาพนี้ก็จะเป็น หน้าต่างของบ้านครับ นอกจากตัวบ้านแล้วคนอีสาน ชอบที่จะสร้างฉางข้าวหรือยุ้งข้าวหรือที่ภาษาอีสานเรียกว่าเล้าข้าวไว้ใกล้ๆกับตัวบ้าน เป็นลักษณะเรือนหลังเดียวแยกออกมาจากตัวบ้านใช้สำหรับเก็บข้าวเปลือก หรือผลผลิตทางการเกษตรอื่นๆ บ้านใดที่มีเล้าข้าวขนาดใหญ่นั่นก็หมายความว่าบ้านนั้นมีที่นาเยอะ ฐานะทางการเงินก็จะดีด้วย ใต้ถุนเล้าข้าวซึ่งยกสูงก็จะเป็นที่สำหรับเก็บเกวียน หรือทำเป็นคอกวัวหรือคอกควาย และยังเป็นที่ตั้งของครกมองหรือครกกระเดื่อง เพื่อใช้ตำข้าวกระเทาะเมล็ดข้าวเปลือก ซึ่งสมัยก่อนนั้นไม่มีโรงสีข้าว จากเรือนโบราณ ที่พักของ ซิสเตอร์บุญราศีหลังนี้ท่านผู้ชมก็จะสามารถมองย้อนยุคไปได้ว่า คนอีสานสมัยโบราณนั้นนะครับ สร้างบ้านสร้างเล้า ก็เพื่อความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตในสมัยก่อนถือว่าเป็นประติมากรรมในยุคสมัยนั้นแล้วก็ทุกวันนี้ก็หาชมได้ยาก ท่านผู้ชมสามารถไปเที่ยวชม บ้านพักของซิสเตอร์บุญราศีได้นะครับซึ่งตั้งอยู่ที่วัดสองคอนตำบล โป่งขามอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดมุกดาหารครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกับนวัตจัดไปในคลิปหน้า โชคดีมีชัยทุกท่าน สวัสดีครับ